นี่ปาดงามคักงามเนี่ยปาดสวน Bei den Leuten, es guckt auch gern um, wenn wir sie auch.
Ich denke, wenn die Fliegen da sind, die
Ja.
machen den auch kaputt.
พาลูกจอดมาหมุนป่าค่ะพี่น้อง
Nein, alles nass. สวัสดีครับ
อืมมาแล้วค่ะพี่น้องพาลุงจอดมาหมุนป่าเก็บเห็ดมานี่ลุง
Ich war ja nichts, ihr blind.
ลุงจอดบ่เห็นเห็ดกับพี่น้องป้าอยู่ว่าเห็ดหลายกระโดกกระแดจังใดจังบ่เห็นเห็ดปะนะฉันตาบอดปะนะลุงจอดป้าอยู่เลย เอามานำค่ะพี่น้องบัด Ich komm jetzt zusammen zusammen. Dann gehe ich nicht. นานพี่น้องนะครับพี่น้อง นี่ก่อนนี่สิเอาไปผัดค่ะพี่น้องนี่ งามเลยพอดีเลยซ้ำเลยค่ะพี่น้อง พูดค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ ดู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 ค่ะพี่น้อง มาอีกรอบแล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องนี่งามคักงามเนี่ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนำกัน อันนี้มีแต่งามๆบ่เฒ่าเด้อค่ะพี่น้องนี่เยอะเลยปาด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 อ่อนซ้อนสะอ่อนค่ะก่อนอื่นไปอยู่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าอยู่ในเด้อค่ะ มาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันบัดนี้ลุยเลยบัดนี้โอ้ไม่นะปาดปาดปาดป้าอยู่ผันบ่ได้เอามีดมานำเที่ยวนี่ให้ลุงจอดถือกล่องให้โอ้น่าเฮ็ดหลายหน่วยอยู่นะโอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะเป็นกอเป็นกอเลยค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะสวยงามมากๆเลยหลายคักหลายแน่เฮ้ยมันซ่อนในลุงจอดโศกมากๆเลยค่ะพี่น้องเก็บเห็ดมื้อนี้ป้าอยู่บ่ได้มาเก็บเห็ดนานแล้วมื้อนี้โศกมากๆเลยมาเจอเห็ดเห็ดเขายังบ่ทันได้เฒ่าอีกต่างหากค่ะหมดแล้วค่ะพี่น้องปาดสวนรีวิวให้ เอฟ ซี ชมก่อนก่อนสิเก็บเนาะค่ะเบิ่งก่อนเอาลุงจอดเก็บให้นะอะ Kannst du mal ab da hinten bei dir? ลุงจอดบ่เสือป่าอยู่กับพี่น้องลุงจอดบ่เสือว่าเห็ดออกมานะ
Oh, aber schon ein bisschen dunkel.
เอาเอา nimm nimm das ist Farbe weißt du?
Bitte? Das ist Farbe.
Ja, so ja so.
Erst mal, ja, zusammen, dann einmal im Korb. Mhm.
Oh, ist richtig nass hier. Hm, schön.
Ja, schön, ne? Nimm mal äh, unten besser, weißt du? Ja, so unten. Ja. Oh,
So, da hast du es gut.
ja, das ist gut. Oh, ja. Sehr schön.
Schöne Pilze.
Mhm. Hat so ab und dann sei unten, du, weißt du?
Mhm.
Dann, weil die Leute gucken auch gern unten, wie sie auch. Mhm.
Oh, der ist fest.
งัดเลยบัดนี้โอ้ลุงจอด จอดงัดเลยว้านะคะพี่น้องว่าสวยๆเลยค่ะพี่น้องปาดสะออนยะสะออนเฮ็ด
Ich denke, wenn die Fliegen da sind, die
Ja.
machen den auch kaputt.
Mhm. Ja. ปาดเก็บเห็ดมื้อนี้จนว่าได้เอิ้นฝรั่งมาซอยเก็บค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็ดเยอะคักปาดปาดโอ้ schön. Mhm. Sehr schön.
Mhm. Oh, der sieht gut aus.
Wow. Moment, ich mach nach. Unten, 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 ja. ดูค่ะพี่น้องว้าวสวยเนาะค่ะ ขาวงามอ่ะ
Bisschen was dran lassen auch, ha? Ja, das sind auch alte.
Ja, nimm alles, weil die, die, weil kaputt, weißt du, die ist schon.
Ja, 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 hier auch so. Muss man raussuchen da.
Ja. Letztes Mal, ich habe gesehen, die kaputt, habe ich nicht mitgenommen, weißt du? Und die kommen wieder neu gemacht.
Mhm. Der ist auch nicht mehr. Hab ich.
Dann lassen, ja, wenn Papi lassen.
Ja, ja.
So, ja. โอ้สวย
Schön. Bitte?
Schön, ja. สวยมากๆเลยลุงจอดเอาอีก งัดอีก ว้าวงามสวย <laughs> สวยเลยลุงจอดตะกร้าใหญ่มากก็สิพูดแล้วค่ะพี่น้องป้าอยู่ปวดแขนค่ะพี่น้องได้เอิ้นลุงจอดมาเก็บซอยอ่าเชิญน่ะ Da unten, da, da oben, da oben noch gut.
Nee, Papp ist. Der eine?
Ja, ja, der auch noch, das ist noch gut, weißt du, so. Die schön, ja. Die oben, alles gut, ja. Auch nicht alt, ja.
อืมว้าว
Das ist auch schon, das ist auch schon so pappig.
Die unten, ich denke noch, oder?
Ja.
Oh, lass, lass.
Ja, guck.
Gut, nee, der ist noch gut. Ja. จ้าค่ะ
Das ist fest.
Ja, wow. หวานสวย
Das sind die Fliegen, weißt du, machen das wie die Obstfliegen.
Ja, Moment, langsam. Langsam, ja.
Wie die Obstfliegen bei uns, weißt du, machen alles kaputt.
อืม ป้าพี่น้องได้จนล้นตะกร้าแล้วค่ะพี่น้อง Ja,
Ja, schön weiß.
อืม
Das sind die vielen Fliegen, weißt du, die machen sie kaputt, schade.
Ja. อืมอันนี้เฒ่าแล้วค่ะพี่น้องเอาบ่ได้เลยถ้าเสียดายเนาะป๊าดสวยอีหลีงามอีหลีเอาไว้เขาเป็นเชื้อเนาะค่ะมึงเนี่ยอืม Jesus สวยอีหลีงามอีหลีอืมโอ้ยแต่แค่นี้ก็ได้ล้นตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ <laughs> พาพาฝรั่งมาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะพาฝรั่งมาหมุนป่าเก็บเห็ดค่ะพี่น้องให้ลุงจอดมาให้ลุงจอดมาเก็บซอยเพราะว่าป้าอยู่ปวดแขนข้างหนึ่งค่ะพี่น้องลุงจอดเลยมาเก็บซอยป้าได้ล้นตะกร้าอีกแล้วไหมคะพี่น้องหลายคักหลายแน่ฝนตกเมื่อคืนนี่ป่าชุ่มชื้นค่ะผ่านค่ะอ่าโอ้ <laughs> ให้หลายเลยลุงจอด
ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ตกใจอย่างมากเลยค่ะพี่น้องบ่นึกบ่ฝันว่าเห็ดจะออกเยอะขนาดนี้ค่ะบ่ได้ไปเอ่อหลายอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะป้าอยู่ก็นึกว่าแม่นเห็ดบ่ออกไหมค่ะพี่น้องเออได้ถามแต่ลุงว่าอั่นเห็ดออกบ่เห็ดออกบ่เพราะว่าลุงจอดน่ะเลาเข้าป่าอั่นบ่อยนะค่ะเพิ่นก็ว่าเห็ดบ่ออกมันแห้งพะนะมื้อนี้ป้าอยู่คิดจั่งใดบุค่ะพี่น้องก็เลยอยากเข้าป่านะไปเห็นเห็ดโอ้ยตกใจอย่างมากเลยเห็ดออกเต็มขอนค่ะ มีหลายเดะค่ะพี่น้องที่ป้าอยู่อั่นบ่ได้เก็บเนาะค่ะเห็ดเขาเฒ่าทิ้งเยอะเลย แต่ว่าป้าอยู่ก็บ่ได้รีวิวให้ เอฟ ซี ชมนะคะพี่น้อง เพราะว่าคลิปมันจะยาวเนาะค่ะบางแน่อื้อสะออนเห็ดมีแต่กองามๆ
งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องเห็ดไหมโอ้ต้องเอาย้ายกันเนาะค่ะบ่ต้องเอากองกันนะแหมมีแต่กองงามค่ะพี่น้องเห็ดไหม ค่ะพี่น้อง งามแห้งเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องเก็บเห็ดสองรอบก็ได้ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวป้าอยู่กับสิแบ่งให้อันเพื่อนฝรั่งเนาะค่ะเมื่อกี้เจอเพื่อนฝรั่งเพิ่นว่าเพิ่นกินเป็นอยู่พะนะ ป้าอยู่กับสิแบ่งไปให้เพื่อนนำเนาะค่ะนี่ แบ่งให้เพื่อน ไปกินซอยกันนะคะเพิ่นกินเป็นเนาะ เพราะว่ามันหลายนะคะพี่น้องกินบ่หวาดบ่ไหวหรอกค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวอันนี้ป้าอยู่ก็สิเอาผึ้งออกค่ะ นี่ก็สิเอาผึ้งก่อนเนาะค่ะเพราะว่าป้ายุ สิบ่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สิไปธุระก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะเอาเห็ดออกผึ้งก่อน อยากทำความสะอาดให้ เอฟ ซี ชมแต่ว่าป้ายุปวดไหล่นะคะพี่น้องเฮ็ดบ่ถนัดนะ มันก็สิเบิ่งบ่ค่อยนั่นเนาะเที่ยวหน้าเนาะค่ะป้ายุสิมาทำความสะอาดให้ชมค่ะโอ้ยจะเป็นสะอาด เห็ดเนี่ย ค่ะ นี่ไงคุณขาวอวบ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาเห็ดไปกินซอยกัน ค่ะ หลายคัก นอนอวบๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดหูหนูค่ะเบิ่งนะอยู่เมืองนอกก็มีเห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูก็งามงามค่ะพี่น้องดอกเล็กๆก็เยอะเลยเดี๋ยวไปอยู่ประมาณสักสองมื้อไปอยู่สิไป เบิ่งอีกเนาะค่ะค่ะพี่น้องต้องไปเบิ่งดูๆนึกว่ามันเห็ดบ่ออกลุงจอดว่าแต่เห็ดบ่ออกบ่ออกมื้อนี้ป้าอยู่พาไปเบิ่งเพิ่นว่าป๊าดเห็ดออกอยู่ตัวนี้เพิ่นนะป้าอยู่บิดหูเอาซ่านี่ <laughs> เออลุงจอดบ่เสียจูงแขนไปเบิ่งเลยไปให้เก็บเห็ดซอยเลยค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดสองเที่ยวก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องได้เยอะเลยมั้งค่ะเดี๋ยวป้าอยู่ก็สิแบ่งให้เพื่อนฝรั่งไปกินนำเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นกินเป็นน่ะนะอืมก็สิแบ่ง เอ่อไปกินซอยกันเนาะค่ะเพราะว่ากินบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะพี่น้องค่ะป้าอยู่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าอยู่ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ